เอาแล้วมานั่งอยู่นี่ละ
อ้าวก็มาห้องไห้ห้องนานี่นะ
มาเฮ็ดหยัง
มาห้าบนไปเก่ง
ได้ละบอลนะถือว่าเห็นบอล
อ้าวกำพักเมื่อยก่อนหิวน้ำจังเนี่ย
หิวน้ำดีฮ้อนหลายบอ
เฮ้อ
เอาอันหิวน้ำก็กินน้ำนี่
ได้
เอา ดื่มน้ำมะขาม น้ำมะขามสด มาถือให้ อ่ะ นี่คือน้ำมะขามสด จากไร่ทองเมือง
หืม ซุ่มคอ
เป็นไดแซ่บบ่
เซฟ
ให้หิวน้ำยัง
ให้แล้ว
ไปกินมึงเด้ อืม รสชาติกลมกล่อม แซ่บ ต้องน้ำมะขามไร่ทองเมือง สนใจสั่งซื้อได้ รายละเอียดที่ใต้คลิป มะขามน้ำมะขามสดไร่ทองเมือง